ยายอายุ90แล้วครับ หนูไม่ต้องกดสะดือกันทั้งวันเลยเหรอคะ อาจารย์หมอก็เลยบอกว่ามันมีหลายวิธีถ้าวิธีนี้มันน่าสงสัยเอาวิธีที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันใช้กันอยู่ตั้งแต่อดีตเลยนะโดยการใช้ปลายนิ้วของเราแตะไปที่ชายโครงเราแตะชายโครงตัวเองดูก่อน เจอชายโครงไหม ถ้าไม่เจอแปลว่าเรา ต้องกดลึกนิดนึงนะเจอยัง เมื่อเจอชายโครงแล้วให้เราเลื่อนขึ้นด้านบน จุดที่สูงที่สุดของชายโครงเราเรียกมันว่าลิ้นปี่ หยุดนิ้วไว้ที่ลิ้นปี่มือหนึ่งข้างทำสองนิ้วแบบนี้ครับแล้ววางเหนือนิ้วที่ลิ้นปี่ เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วให้ปล่อยมือที่ลิ้นปี่ออกมาแบแล้ววางเหนือสองนิ้วเมื่อสักครู่ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งหัวใจเช่นเดียวกัน วางมือลงไปเลยเมื่อเราวางส้นมือลงไปแล้วครับอย่าเพิ่งใจร้อน นำมืออีกหนึ่งข้างมาประสานขยับหัวเข่าเราไปหาตัวผู้ป่วยให้ชิดตัวผู้ป่วยให้มากที่สุดกางหัวเข่าออกเพื่อที่จะได้เป็นจุดศูนย์ถ่วง เหยียดแขนตึง โยงตัวขึ้นตั้งแขนของเราให้ตรงกับตัวผู้ป่วยเป็นลักษณะตั้งฉากแบบนี้จะเห็นว่าตอนนี้แขนผมตั้งฉากกับตัวผู้ป่วยอยู่จากนั้นกดลงไปให้ลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรตามจังหวะการเต้นของหัวใจมนุษย์ ตอนผมไปอบรมคุณหมอบอกว่าให้ร้องเพลงไปด้วย เพลงอะไรครับสุขกันเธอเรา สุขกันเธอเรา สอบไปทำไมและคิดดูลูกเขาอยู่ข้างหลังเราอะสุขกันเธอเรานะไม่แนะนำนะแนะนำให้นับดีกว่านับยังไงการนับเป็นจังหวะถ้าเป็นเลขตัวเดียวเช่น1 2 3 4เนี่ยให้เรานับเป็นจังหวะเพิ่มตัวและเข้าไปด้วยมันจะได้จังหวะพอดีนะแต่พอถึง11 12เราต้องละไหม ไม่ต้องแล้วเพราะไม่ได้สองจังหวะแล้วนะครับก็นับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 13ปั๊มแบบนี้ครับเป็นการ CPR นะปั๊มหัวใจปั๊มกี่ครั้ง เมื่อสมัยก่อนนี้เราจะปั๊มหัวใจกันที่30ครั้งแล้วเป่าปาก2ครั้งทำแบบนี้5รอบนับเป็น1เซตตรวจสัญญาณชีพ1ครั้งใช่ไหมครับพอมาตอนหลังเกิดโรคระบาดขึ้นการเป่าปากไม่ปลอดภัยกับผู้ช่วยเหลืออาจารย์หมอบอกให้ตัดการเป่าปากออกไปเหลือเพียงแค่การ ปั๊มหัวใจอย่างเดียวปั๊มกี่ครั้งล่ะครับทีนี้ เนี่ยเป็นปัญหามากเลยนะการปั๊มหัวใจคุณหมอบอกว่าให้ปั๊ม1เซตเนี่ย2นาที การปั๊ม2นาทีต้องปั๊มกี่ครั้งอัตราการเต้นหัวใจมนุษย์อยู่ที่100ถึง120ครั้งต่อนาทีแปลว่าถ้าเราต้องปั๊มหัวใจ1เซต2นาทีเราปั๊มกี่ครั้ง200ถึง240ครั้ง นับเป็น1เซตนะครับเอาล่ะครับตอนนี้คุณได้วางไปแล้ว